เอาอย่างครับสวัสดีครับพบกับช่องอุ๊บวิริยะชาแนลวันนี้
ใกล้ๆอยู่
เราอยู่กันที่ร้านน้องเปิ้ลหัวชื่ออะไร
พี่โยค่ะ
โย นายโยกับนางเปิ้ลขายอยู่ริมถนนตะวันนาเดี๋ยวมาบางกะปิมาเลยอ่ะทีละอย่างนี่อะไรคะแกะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ผักต้มค่ะ
ผักต้มกับอะไร
แจ่วปลาร้า
แจ่วปลาร้าเท่าไหร่
25 บาท
25 บาทถูกมากอุดมด้วยผักอุ้ยผักเยอะๆมากทีนี้ปลาอะไร ปลาอะไรนะ
ปลาเค็มค่ะ
ปลาเค็มเป็นปลาอะไรอ่ะ
ปลายี่โขปลาช่อน
ปลาอะไรนะปลาช่อนหรือว่างูเท่าไหร่
20 บาทจ้า
20 บาทข้าวเหนียวเท่าไหร่
ห่อละ5จ้า
ห่อละ5กุนเชียงเท่าไหร่
20 บาทค่ะ
20นี่นะแพ็คเท่าไหร่คะนี่เขาเรียก
ห่อละ15 บาทจ้า
ห่อละ 10โอ้โหเยอะมากอิ่มเลยนะคะเนี่ยห่อละเท่าไหร่นะ
5
15ถูกได้เธอได้กำไรกันเหรอ
ค่ะเอาลูกค้าก่อน
โอ้ตายแล้ว นี่อะไรคะ
ปลาหวานจ้า
ปลาหวานอีนี่ล่ะแกงอะไร
แกงขี้เหล็กค่ะ
แกงขี้เหล็กเท่าไหร่
30
30 บาทถูกมากโอ้ยปลาเน้นๆปลาเท่าไหร่คะ
ปลากับผักชุดละ5
อ๋อปลาชุดนี้50 บาทปลาอะไรปลานิลป่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่แพงอันนี้มีโคราชป่ะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
20 บาทจ้ะ
20 บาทเยอะมากอิ่มเลยโอ้ตายมีนี่มีเครื่องเคราด้วยปลาหมึกเท่าไหร่
25จ้า
5 บาทโอ้โหนะหัวเท่าไหร่เน้นถ่ายนี่ตัวเองถ่ายนี่นะโอ้แต่อันนี้มีเครื่องส้มตำเห็นไหมส้มตำมีไข่ปิ้งไข่ปิ้งเท่าไหร่เนี่ย
20 บาทค่ะ
20 บาทเห็นไหมอุปกรณ์ตั้งแต่เขามีโต๊ะแล้วเขาดูไฮโซขึ้นมาหน่อยแต่ก่อนตำเลี่ยกับดินกินกับดินนอนกับดิน <laughs> เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
10 โมง บ่ายโมงจ้า
โอ้ลูกค้าเป็นไงตอนนี้
ขายดีอยู่ค่ะ
หรอแต่ก็เดี๋ยวมาเรื่อยๆเนาะบางคนก็เห็นบอกว่าขับรถเก๋งหรูนะคะมาโพสต์ไว้อุ้ยใส่เสื้อกกอกเดี๋ยวไปกกอกนะคะก็ไปให้กำลังใจ
ค่ะ ป้าแตน
คุณพ่อคุณแม่ไปให้กำลังใจมันทำไม หัวมันโดนรวบไปแล้วเดี๋ยวมันก็โดนรวบอีกไปให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่นะฮะไม่ใช่กิ้งก่าเปลี่ยนสีไม่ใช่น้องของหัวนะครับเพราะว่าคบกันมาตั้งนานแล้วแต่สมัยก่อนก็เราไปเราให้กำลังใจสองฝ่ายอีกฝ่ายไม่ดีเราก็หนีมันเราไม่ต้องเผาผี
ค่ะ
เราไม่ต้องไปคบกันทำไมคนดีเราก็คบคนไม่ดีก็
ค่ะ
ปัด
บาท
ไปจากชีวิตของเราอยากจะตำส้มไปดูครบนะตรงนี้นี่เห็นไหมเครื่องส้มตำโอ้ยดูมะละกอเห็นไหมดูสากสะอาดนี่ครบนะคะนี่สากกระเบือ ดึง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 อยากจะตำอะตำอะไรดีตำไหม
ตำเลยค่ะ
ตำอีกไหม กินต้มตำกันไหมเขายังไม่อยากกินนะตำให้ใครอ่ะ ใครจะกินเจเปิ้ลกินไหมถามเจเปิ้ลกินไหม ฮะแล้วชอบรสยังไง เจเปิ้ลชอบรส
ตำเลยค่ะ
เอาไงอยากตำเอาเป็นพิธีนะ
ตำ เจเปิ้ลเอาพริกแห้ง
พริกแห้งตำให้เจเปิ้ลนี่ใส่พริกแห้งนี่มีแผนกผู้ช่วยอุ้ยเผ็ด ตัวเองถ่ายครกด้วยมีผัวก็แหมเงื้อเงินทำงานนะคะไม่ใช่มายืนพอดรักกันอะไรอะ
ชูรสค่ะตำเลย
แล้วกระเทียม
ค่ะ
แล้วอะไรใส่ต่อ
ตำละเอียดยังคะ
ละเอียดแล้วอะไรใส่ต่อ
ใส่น้ำตาลใส่ถั่ว
ไม่เป็นไรใส่ถั่วก่อนนะ นี่ฝีมือแม่อุ๊บ มีดอยู่ไหน
ไม่อยู่นี่ค่ะ
มะเขือ
จ้าห่อละ15 บาทจ้าอันนี้หมูไก่ค่ะพี่ จ้าสั่ง
ส้มตำแม่อุ๊บอร่อยค่ะ ผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมมากินนะคะ เขาชอบรสเลยไม่หวานใช่ไหม
รับค่ะ ค่ะค่ะ
เขากินไม่หวานเนาะ
ค่ะ ค่ะข้ามไปสี่แล้วก็ลงสะพานหน้าค่ะ ค่ะ
นางกินปลาร้าหรือเปล่า
ค่ะ
นางกินไม่หวานใช่ไหม
จ้า
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวหรือเปล่า
ไม่เปรี้ยวจ้า
นี่นัวนัวแล้วก็ ไม่ต้องตำให้เหลียกไม่ต้องตำให้แหลกนะคะ ปลาร้าใส่ที่หลังเนาะ
อย่าลืมชูรสนะ
ฮะชูรสใส่แล้ว
อย่าลืมชูรส
ชูรสใส่แล้ว ดัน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  นั่นไปไหนนะช้อนนะ ช้อนไปไหน แค่นี้เหรอ
ค่ะ
โอ้ยน่ากินว่ะ
นี่ก็ไม่ละเอียด
เหรอ ต้องละเอียดหรอก อุ้ยน่ากินว่ะ เดี๋ยวปลาร้าใส่ที่หลังนี่เหรอ
ค่ะ
นี่ตัวเองดูเลย ดูเลยโอ้โหน่ากินมากเลยเหมือนของจริงเลยเฮ้ยเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าตอนไหน เนี่ย
ค่ะ
ใส่ประมาณแค่ไหน
ช้อนหนึ่งเลยค่ะ จ้าพอจ้ะ
เอาใส่ถ้วยไหนครับถ้วยไหน
เคยโกงอยู่ข้างๆไม่ใช่ ของนู้นค่ะ
อันนี้ออกก่อนเก่งอะเดี๋ยว อ่ะ โอ้โหนี่ นี่ นี่ดู ฝีมือแม่อุ๊บ โอ้โหปลาร้าแรงจังปลาร้าที่ไหนคะ
ปลาร้า101จ้ะ
101ใครทำ นางกินผักหรือเปล่ามีผักแอมไหมขอผักแอมเดี๋ยวไปเสิร์ฟนางเดี๋ยวมาโชว์นี่มาเต็งมานะเต็งมาโชว์นี้ นี่นะครับ ฝีมือแม่อุ๊บจะทำ จะไปทำให้เยเปิ้ลนะครับก็อย่าลืมนะครับอ่ะตรงข้างหน้าไม่มืดนะนี่เจ้าของร้านใจดีอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์จับกระดิ่งให้กำลังใจกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับพี่ เจอกัน
สวัสดีค่ะ
ปิดเลย